พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าบุญมีแล้วแนวดีนอป่องใส ขั้นแม่นบุญบ่ให้แนวหายสิแลนโฮมสิแลนโฮม สิบนิ้วอันไรแหวนนะครับสองแขนกระนบจอกอขอกล่าวว่าสวัสดีครับนะครับขอสวัสดีไปยังท่านผู้ฟังและกท่านผู้ชมอันเป็นที่ฮักแพงทุกหม่องกะละแมนทุกบอนเด้อบ่ว่าสิเป็นพ่อตู้แม่ตู้นะครับพ่อสนแม่สนพ่อโกะแม่โกะผู้หนุ่มผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วยาเอื้อยยาอายน้องนุ่งลุงป่านาอาผู้ที่มักคำผญาอนุรักษ์สืบห้อยตาว่าห้อยปู ร่วมกันส่งเสริมสร้างสรรค์หีดเก่าข้องหลังเฮาบ่ว่าสิเป็นหีดสิบสองบ่ว่าสิเป็นข้องสิบสี่หีดยีข้องเจียงเพิ่นยังว่าคนเพิ่นย่องถึงทินแดนอีสานว่ามีของโบราณอยู่สบายพ่ายพื้นเฮามาพากันสร้างฮักษาดอกสืบต่อของดีมีอยู่แล้วอย่าไล่ถิ่มดอกเป่าได้นะครับของเฮามีของดีๆกะซอยกันเทาะซอยกันพายเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้งานบุญงานบุญหลายช่วงเนี่ยพี่น้องไปงานบุญงานแต่งแน่งานกฐินแน่งานผ้าป่าแน่โอ้ยอนุโมทนาแล้วก็ดีใจน้ำพี่น้องไปซอยกันคนละไม้คนละมือแสดงออกถึงน้ำจิตน้ำใจแล้วก็เฮ็ดบุญไหวเพราะคนเฮาทุกอย่างตายไปแล้วเอาไปบ่ได้เพิ่นยังว่าท่วมหรือแล้งขาดแบ่งบ่สมบูรณ์ ประเพณีทำบุญพ่อแม่เฮาบ่เคยถิ่มเอาความดีเป็นหลิ่มสลักใจไว้คงทีสามัคคียึดไว้อย่าไล่ถิ่มดอกหีดคองทุกยากหายเฮาเพิงกันทุกคนแม้นสิรวยหรือจนให้เพิงผ้ากันไว้คือดังเหื้อข้าแกงเกียนเห็นเกียนได้แก่ผู้ฟังเอ้ยบัดเตือไปหอดน้ำเหื้อสิได้ดอกแก่เกียนเบิ่งแย่งแพงกันนะครับมีบุญศีลกินท่านในวัดในว่าโรงเรียนในหมู่บ้านบ้านใดบ้านหมู่บ้านเซียวบ้านไก่ชิดติดกันไก่บ่ไก่พ่อไก่บินตกกะไปร่วมไปร่วมกันเสาทรงแกงแรงทรงต้มนะครับบ้านไก่กับบ้านลุงบ้านสูงกับบ้านป่าบ้านข้างๆกับบ้านอาบ้านหน้าเพิงผ้ามีน้ำจิตน้ำใจอาศัยสนน้ำกันเพิ่นยังว่านั่นเด้บัวอาศัยเซิงน้ำปลากับเพิงว่างต้มบัวอาศัยว่างเวินจึงลอยล่องน้ำน้ำท่ามอาศัยห่วยงัวคุ้ยอาศัยแอกตาแหกอาศัยไก่ต้มจึงตนตุ่มจากค้อนคือดังค้อนอาศัยใหม่นกไซอาศัยโกนค้นก็อาศัยค้นเพิงกันโดยดามข้ามอาศัยหมอหมอหมออาศัยซองข้องอาศัยไม้ค้อนตีต้องจังคอยดังสามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม้เด้อ อย่าได้เพ่แตกหม่างคือน้ำถือข้าวเหนียวสามัคคีกันไว้คือฝนแสนหาตกลงมาจากฝ่ายไหลโหมห่องทั่วอีสานสั่นตัวละเนอนี่คือการเบิ่งแย่งแพ่งกันซอยกันคนละใหม่คนละมือบ่ถิ่มบ่ป๋ากันเอ้าเว้าไปเว้ามากกับเวลาสิเบิดกับขอบพระคุณพี่น้องที่ให้การติดตามจังใดก็ขอแรงจิตแรงใจกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้แน่เด้ออยู่ดีกินแซ่บอยู่แก็บกินนัวยามมื้อเช้าให้พ่อแบ่งยามมื้อแลงให้ได้สาม